君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมย่า นะคะ ก็วันนี้นะคะปอก็จะมาทำตามคำขออีกแล้วนะคะผมก็คือว่าคลิปที่แล้วใช่ไหมคะที่ปอเนี่ยได้มีลูกนะคะถึงสิบคนภายในวันเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนคะก็มีเอ่มคอมเมนต์นะคะ บอกว่าให้ปอเนี่ยมีลูกนะคะให้ได้ยี่สิบคนนะคะ โอ้โห ก็ทุกคนค่ะคือแบบมันก็แอบเยอะเหมือนกันนะคะ เออ ก็ได้เลยค่ะ ก็จะจัดให้เลยนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยทุกคนค่ะขอมาแต่งสวยก่อนแล้วกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเป็นธีมสีอะไรดีนะปอขอเป็นธีมสีชมพูบานเย็นแล้วกันนะคะเอาละค่ะ แล้วก็สำหรับทรงผมก็เอาเป็นทรงไหนดีนะ และนี่นะคะคือชุดของเราในวันนี้นะคะ มีความใส่ชุดเดรสกระโปรงนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นแล้วก็ไว้ทรงผมนะคะ มัดแกะสีดำนะคะ พร้อมกับใส่มงกุฎรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีดวงตาที่สีเหมือนกับชุดนะจ๊ะ เป็นยังไงล่ะจ๊ะทุกคนคะฉันสวยไหมคะ <laughs> เอาล่ะ วันนี้นะนะ ฉันน่ะจะไปหาลูกนะคะ ให้ได้ยี่สิบคนเลยนะคะ อือหือ ก็ไปค่ะทุกคนค่ะ เราจะไปหาลูกนะคะให้ได้ยี่สิบคนนะคะ คือปอคิดว่านะ งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าหมูหมูแน่นอนจ้า ว้าว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สวัสดีจ้า โอ้โห บอกเลยว่าทุกคนค่ะปอเนี่ยมีความนะคะ ชอบชุดในวันนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าคือปอเนี่ยค่อนข้างชอบลุคนี้นะคะ คือลุคนี้เนี่ยมันให้ความแบบว่าเป็นสาวหวานเนาะ เออ คืออารมณ์เป็นแบบว่าลูกคุณหนูหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นไง น่ารักใช่ไหมอ่ะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือปอเนี่ยกำลังคิดว่าเดี๋ยวไว้ปอนะคะ จะมาทำลูกนะคะ ให้ได้นะคะหนึ่งร้อยคนภายในวันเดียวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนในเมืองเนี่ยจะมีถึงหนึ่งร้อยคนหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ คิดว่าไง หรือว่าไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูจากที่ปอเนี่ยเล่นมานะคะ คือปอก็คิดว่าเมืองนี้เนี่ยมีประชากรเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่า ทุกคน เขาบอกว่า ประชาชนนะคะที่อยู่ในเมืองซากุระเนี่ยเป็นผีหมดเลยค่ะแล้วก็ไม่ใช่คนนะคะอันนี้เนี่ยปอก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวไว้ปอเนี่ยจะมาทำคลิปท้าพิสูจน์แล้วกันนะคะว่าคนในเมืองนี้เนี่ยเป็นคนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ผีนะคะทุกคนหือก็มีความน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนเอาละค่ะทุกคนค่ะเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะหาค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะคะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็เราจะมาขับจักรยานค่ะทุกคน <laughs> ขับจักรยานหาลูกกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะคนไหนที่สนใจจะมาเป็นลูกสาวของฉันบ้างจ๊ะเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนค่ะปอก็จะเอาทั้งคนแก่นะคะทั้งวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายเด็กนงเด็กน้อยเนี่ยเราจะเอามาเป็นลูกให้หมดเลยนะคะ <laughs> เอาละแล้วก็มาถึงแล้วนะคะโอ้สวัสดีนายนายจะไปไหนหรอเฮ้ยเฮ้ยฉันว่านะนายน่ะคือผู้โชคดีของเราในวันนี้นายรอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งไปหุยแล้วคือนายจะรีบไปไหนเนี่ยฮึมันนี่สิมันนี่สินี่เลยทุกคนปอว่านะปอได้ลูกคนแรกแล้วค่ะปึ๊บ <laughs> แกจะไปไหนว้ายว้ายทำไมเด็กคนนี้มันหน้าตาโอ้โหเป็นเด็กติ่มเลยทุกคนค่ะมีความใส่แว่นตาด้วยนะคะเฮ้ยโอ้โหทุกคนที่นี่คือแบบว่าเด็กเต็มเลยค่ะฮัลโหลเธอเธอจะไปไหนหรอไม่ได้สิเธอจะต้องอยู่กับฉันก่อนเข้าใจไหมมานี่สิเออคนที่สองของเราในวันนี้นะ <laughs> โอ้ยอยากรู้ว่าเราสามารถคุยกับตุ๊กตาหมีได้หรือเปล่าคะทุกคนค่ะไหนขอลองดูหน่อยสิตุ๊กตาหมีเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเราจะคุยกับเขาได้เฮ้ยอ๋อไม่ได้นะคะตอนแรกปอนึกว่าเราเนี่ยจะสามารถนะคะเอาหมีเนี่ยมาเป็นลูกเราได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ได้ลูกมาสองคนแล้วนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอเธอจะไปไหนเหรอจ๊ะมานี่ก่อนเร็วฉันน่ะกำลังอยากหาลูกสาวเพิ่มเลยน่ะฉันน่ะขอรับประกันเลยว่าฉันน่ะจะดูแลพวกเธอเนี่ยเป็นอย่างดีเลยจ้าเฮ้ยรอก่อนสิเพื่อนยาก คิดจะหนีเหรอฮึไม่ให้หนีหรอกจ้าทุกคนก็คือว่า <laughs> เราได้ลูกนะคะมาแล้วสามคนเนาะเฮ้ยเหมือนปอจะเห็นผู้หญิงที่เขาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนางเงือกเลยนะคะแล้วทำไมป้าถึงมานั่งตรงนี้ล่ะคะหวัดดีค่ะทุกคนค่ะมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือปอนั่งเก้าอี้นะคะ ลูกๆเนี่ยก็มานั่งตามปอนะคะ ทุกคนเอิ่มคือปอน่ะอยากรู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมคะที่เราเนี่ยจะเอาป้าคนนี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนางเงือกใช่ไหมคะ เอามาเป็นลูกสาวจะได้ไหมนะทุกคนคะ มารอดูกันนะคะ ไม่คิดว่าน่าจะได้นะคะ ทุกคนเออว่ะเหมือนจะไม่ได้เลยทุกคนค่ะ เสียใจอ่ะ คือเรากดเปลี่ยนเสื้อผ้านางไม่ได้นะคะ แปลว่าเราทำไม่ได้เนาะ โอเคค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม งั้นก็บ๊ายบายจ้ะป้าจ๋า ไปค่ะทุกคนค่ะ เราไปหาคนอื่นกันดีกว่านะคะผม มานี่มานี่มานี่ ตามแม่มาเร็วจ้ะลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันเจอแล้ว ฮัลโหลหนูน้อย เธอจะไปไหนละจ๊ะ นี่แน่เออทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยจ้ะแม่จ้าโอเคโอเคโอเค เราได้ เอ้าทุกคนเราอ๋อไง เฮ้ยหนู รอหมามีก่อนสิลูก หนูจะไปไหน เออ ตามหมามีมาก่อนเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาย นายจะรีบไปไหนละจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องการลูก ยี่สิบ คนในวันนี้ ก็คือเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยให้ภารกิจปอมาใช่ไหมปอก็ต้องทำให้ได้เว้ยทุกคน เออปึ๊บทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยจ้ะแม่ อุ้ยตามหมามีมาเร็วจ้ะเฮ้ยปอเจอผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ผมสีทองซะด้วยสิอืมฉันชอบเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บจะไปไหนจ้านี่แน่จับเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยจ้าแล้วก็ come on baby อู้หู ทุกคน บอกเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันยันจัง ยันจังฮัลโหลยันจัง ทุกคนดูดิคือหน้าตาเหมือนยันจังมากๆเลยอะทุกคนเป็นไง เป็นไง ก็ทำการนะคะ ฮัลโหลเลยค่ะ แล้วก็ทำการชวนคุยนะคะ เธอจะไปไหนหรอหืมยันจัง เอาละเออ เธอจงมาเป็นลูกของฉันซะเถอะนะ ฟรึบเรียบร้อยนะคะ ทุกคน <laughs> เรา เราก็ได้ยันจังนะคะ มาเป็นลูกของเราแล้วนะคะ <laughs> ไหนไหนไหนมีใครอีกบ้างนะ มาดูกันมาดูกันเฮ้ยปอเจออีกคนนึงค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนางหัวเขียวอุ้ยปอชอบปอชอบผู้หญิงผมสีเขียวๆนะคะทุกคนค่ะเอออืมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านางเลยค่ะปรึบโอ้โหตอนนี้นะคะคือเราก็ได้ลูกนะคะมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแปดคนแล้วนะคะปอวาร์ปมาที่นี่นะคะมันคือสถานีตำรวจนะจ๊ะทุกคนเฮ้ยเธอเธอสนใจจะมาเป็นลูกฉันไหมอ่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะได้นะคะเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะปึ๊บ เฮ้ย เราได้ตำรวจนะคะมาเป็นลูกของเราแล้วนะคะอ้าวทุกคนแล้วคือปอวาร์ปมาใช่ปะแล้วคือลูกปอหายหมดเลยค่ะไม่ ลูกๆคุณไหนกันหมดเนี่ยลูกๆลูกๆของมามีโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะปึ๊บลูกลูกอยู่ไหนทุกคนตอนนี้คือปอหาลูกไม่เจอแล้วนะคะเอ่มคือปอกำลังพัดผ้าค่ะทุกคนค่ะ เฮ้ยลูกๆหนู มามีตามหาหนูตั้งนานนะลูกอืมนี่ไงทุกคนค่ะพวกเขามากันแล้วค่ะไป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 ทุกคนก็เราจะมาวิ่งกันนะคะตามมามีมาเร็วๆลูกแล้วคือแบบลูกปอเนี่ยเดินช้ามากปอบอกเลยว่าวันนี้นะคะทุกคนไม่ถึงแน่นอนอะเอาจริงเร็วๆตามมาเร็วๆโอ้โห เร็ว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 ก็คืออย่าหาว่าปอเนี่ยลำเอียงเลยค่ะที่ปออุ้มคนเดียวเนาะก็คือว่าเราเนี่ยอุ้มได้แค่คนเดียวไงใช่ไหมเอิมฉันจะไปหาคนอื่นเพิ่มที่ไหนดีเนี่ยทุกคนฉันต้องหาให้ได้ค่ะตามหมามีมาเร็วๆได้ไหมลูกหือ คือแบบว่าลูกปอวิ่งช้ามากเลยอะเป็นเพราะว่าขาสั้นใช่ไหมคะนี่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 ตามหมามีมาเร็วๆจ้าลูกๆจ๋าเร็วๆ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 รีบมาเลยรีบมาเฮ้ยทุกคนปอรู้แล้วค่ะแถวนี้เนี่ยก็น่าจะมีประชาชนอยู่เหมือนกันนะคะใช่ไหมใช่ไหม โอเคโอเคเราจะมาหาคนจากแถวๆนี้กันนะจ๊ะที่นี่มีคนอยู่ไหมนี่มันบ้านใครวะเนี่ย อันนี้บ้านใครเหรออุ้ยบ้านใครก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่ามียาเต็มเลยอ่ะดูดิทุกคนหลังนี้เห็นปะนี่บ้านใครเหรออุ้ยเฮ้ยมียาด้วย อืมอุ้ยเราได้ยามานะคะทุกคนดูดิโคตรเก๋เลยว้าว โอเคโอเคไปค่ะเราไปหาลูกของเรากันต่อดีกว่านะคะปรึบเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ยังไงล่ะคะฮัลโหลเธอเธอจะไปไหนเหรอนี่ค่ะทำการกดคุยนะคะอ้าวทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าคือคนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาไม่ได้นะคะโอ้ยเศร้าจุงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็คือฉันเนี่ยต้องกลับมาที่เดิมหรอก็คือโรงเรียนใช่ไหมเอ้ยให้ตายเธอค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะกลับมาที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยวคนที่เหลือนะคะปอก็จะหาจากในโรงเรียนนี้แหละค่ะทุกคนค่ะมันจะได้ง่ายเนาะแล้วก็ไม่เสียเวลาของเราด้วยนะคะโอ้โห มามามา คือผู้หญิงคนเดียวเนี่ยโอ้โหสามารถนะคะมีลูกเนี่ยยี่สิบคนเลยเป็นไงโหดปะโหดปะในนี้มีคนไหมคะเฮ้ยนี่ไงปอรู้แล้วปอขอเลือกคุณครูแล้วกันนะคะนี่เลยค่ะเอาเป็นคุณครูผู้ชายเนาะหวัดดีค่ะคุณครู ทำการกดคุยนะคะโอเคเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยคุณครูอุ้ยเอ้ายันจังอุ้ยทุกคน ทุกคนดูเด็กน้อยดิโอ้โหคือแบบคือเขาตามปอมาเต็มเลยนะคะเฮ้ยคือแบบเป็นภาพที่แบบประทับใจอ่ะก็ก็คือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนพ่อแม่ลูกไงใช่ไหมเฮ้ยคือแบบเป็นภาพที่สวยงามอ่ะดูดิเห็นปะนี่แต่ว่าฉันเสียใจด้วยค่ะเธอคือลูกของฉันไม่ใช่พ่อของลูกโอเคไหมปึ๊บ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเลยนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เลยจ้าหวัดดีจ้าคุณครูค่ะ คุณครูคือผู้ที่ถูกเลือกนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะเออเปลี่ยนเสื้อว้ายว้ายคุณครู โอ้ยคือแบบมีความอยู่บนเก้าอี้อ่ะน่ารักไหมทุกคนเฮ้ยแล้วก็นี่เลยค่ะผู้ชายคนนี้เนาะอุ้ยคนนี้คือแบบว่ามีความใส่แว่นตาด้วยนะคะอุ้ยเอาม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 าจงมาเป็นลูกของฉันซะโดยดีฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เราขอมาที่ห้องนี้แล้วกันนะคะเป็นห้องที่เราเนี่ยเคยเรียนหนังสือเนาะ โอเคปึ๊บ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 อุ๊ยห้องนี้ไม่มีใครอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะเขาไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้นะคะปะปะปะเรามาขึ้นชั้นสองกันดีกว่าจ้าโอ้โหดิคือแบบลูกปอเต็มเลยทุกคนมีคนไหมนะ ไหนดูซิโอ้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเฮ้ยนี่ไงอุ้ยคุณครูคุณครูสุดหล่ออยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย หล่อมากอะทุกคนคือปออยากได้คนนี้เป็นแฟนอะแล้วถ้าเกิดว่าปอเนี่ยใช้ยากับเขาล่ะคะทุกคนเพราะว่าปอเนี่ยรู้สึกว่าปอเนี่ยหลงรักผู้ชายคนนี้อะจริงจริงคือแบบเอิมคุณครูคะคุณครูมีแฟนแล้วยังคะเนี่ยเดี๋ยวปอนะคะจะใช้ยาเสน่ห์ค่ะปึ๊บนี่แน่ ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มง่ำ I love you มาเลยจ้ะแม่จ๋า <laughs> เอาละทุกคนค่ะเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะหาพ่อของลูกได้แล้วนะคะที่รักคะตามมันนี่เร็ว Come on baby Come on come on oh baby ให้คุกกี้ทำนายกัน โอ้โห เราได้ทั้งพ่อทั้งลูกมาเลยนะคะเป็นไงทุกคนค่ะเสน่ห์แรงปะล่ะเฮ้ยนี่ไงปอเจอแล้วค่ะโอ้คุณครูคนนี้คือแบบว่าเซ็กซี่มากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจงมาเป็นลูกของหนูซะโดยดีปรึบ เรียบร้อยฮ่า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 เฮ้ยทุกคนคะเราได้กี่คนแล้วเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะยังไม่ครบนะคะมานี่มานี่มานี่จงมาเป็นลูกของฉันซะโดยดีปึ๊บแล้วก็วิทุกคนอ๋อคือเขากำลังนั่งกินข้าวกันเลยนะคะเห็นไหมอุ้ยน่ากินนะแกต้องมาเป็นลูกของฉันเข้าใจไหมฮือเรียบร้อย เด็กน้อยกำลังนั่งกินปิ่นโตอยู่นะคะ ไปจ้าแม่จ๋าเฮ้ยตามมาเลยจ้า มาดูว่าเราเนี่ยได้ลูกกี่คนแล้วนะคะ แต่คิดว่าก็น่าจะเยอะมากๆแล้วนะคะเนี่ยใช่ไหมสิบสี่คนแล้วนะคะเนี่ยอืมโอเคเลยก็จะมาหาต่อไปนะคะ มานี่เลยมานี่ ฉันต้องการลูกค่ะ มาจ้ามาจ้าเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่เออจงมาเป็นลูกของฉันซะโดยดี เธอด้วย มานี่มานี่มานี่อ้าวหุยเอ้าไปกดกอดเฉยเลยทุกคน เฮ้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนปึ๊บ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน นี่เลย ผู้หญิงคนนี้เลยจ้า ผมสีม่วงด้วยอ่ะมีความแบบน่ารักอ่ะ อยากได้อยากได้มานี่เร็วปึ๊บนี่ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คนนี้ด้วยจ้า มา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 จงมาเป็นลูกของฉันซะปึ๊บ นี่เลยนี่เลย เอาผู้ชายคนนี้เลยจ้า อุ้ยหน้าตาค่อนข้างหล่อเลยเนี่ยปึ๊บ นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขานะคะ แล้วก็ come on come on มาค่ะมาค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่คนสุดท้ายแล้วนะคะปอขอเอาเลือกผู้หญิงคนนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าโอ้โหคือแบบเป็นผู้หญิงที่แก้มเยอะมากๆเลยนะคะเน่เธอจะไปไหนมานี่ฉันต้องการลูกเข้าใจไหมจงมาเป็นลูกของฉันซะเลยดี ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้อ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 โอ้ทุกคนเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้ลูกนะคะครบแล้วนะคะมานี่มานี่โอ้โหดูดิลูกเต็มเลย โอ้ my god ลูกฉันเยอะมากๆเลยมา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 หาหมามิเร็วๆลูกโอ้โห เข้าแถวมาเลยเหรอมาค่ะทุกคนค่ะปอขอมานับก่อนแล้วกันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบคนทุกคน ว้าว และนี่นะคะคือลูกๆของเรานะคะทั้งหมดยี่สิบคนเป๊ะๆเลยนะแต่ว่ายังไม่พอนะคะทุกคนค่ะคือเราก็ได้ของแถมมาเพิ่มด้วยนะคะก็คือผู้ชายคนที่เราเนี่ยกำลังจับมืออยู่นะคะเขาเนี่ยเป็นคุณครูสุดหล่อนะคะทุกคนอุ้ยหน้าตาคือหล่อมากๆเลยอ่ะอุ้ยชอบอ่ะปอก็ทำภารกิจนะคะสำเร็จแล้วนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน